ไปทำอะไรทั้งสิ้น อันไหนที่ไม่จำเป็นก็ต้องงดไป เออ อย่า อย่าให้มันน่าเกลียด เออ แล้ว แล้ว อ่า ลูกจ้างต้องรู้นะ ผู้เจ้าของเงินน่ะต้องรู้ว่าคุณเอาเงินไปทำอะไร ต้องรู้ อย่างงุบงิบ เออ อย่างงุบงิบ ต้องรู้ว่า อ่า ต้องประชุมน่ะ นะ ประชุมแล้วก็ต้องออกมาบอก ออกมาบอกประชาชนว่านี่ อ่า เอาไปใช้อะไร ตอนนี้จะมีโครงการจะทำอะไร เอาเงินไปทำอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วเราก็เรามารู้ตอนหลังเนี่ย มันใช้ได้ที่ไหนล่ะ มันงุบงิบกันหรือเปล่า เออ ไม่โปร่งใสหรือเปล่า ตรงเนี้ย ตัดออกไปเลยก็คือต่อไปก็อย่าเอาข้าราชการมาบริหารนะครับ ขนาดเงินสวัสดิการของข้าราชการเขายังให้เอกชนมาบริหารเลย เออ มาบริหาร แต่ทำไมของเราเป็นเอกชน แต่ แต่ให้รัฐบาลมาบริหารเนี่ย เออ ให้ข้าราชการมาบริหารอย่างเงี้ย มันใช่ที่ไหนอ่ะ เออ มันไม่ใช่ จ้างเข้ามา จ้างเอกชนเนี่ย มืออาชีพเนี่ย มา มา มาบริหารเลย เออ บริหารเงินเนี่ย ใช้จ่ายอะไรยังไงเนี่ย ให้ ให้เอามาบริหารให้หมดนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายแต่ละปีก็ต้องมาประชุมกัน แล้วก็ประชุมใหญ่สามัญน่ะ แล้วก็มาชี้แจงว่าปีนี้ใช้จ่ายอะไรไปบ้าง อ่า ได้ แล้วก็ได้เงินมาเท่าไหร่ อ่า สุทธิเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ เอาไปลงทุนตรงไหนบ้าง อ่า แล้วรายรับได้เท่าไหร่ ยังไง จ่ายไปเท่าไหร่ ต้องบอกรายละเอียดประมาณนึงเลยล่ะ แล้วก็ต้องออก ออกสื่อด้วย นะ ชี้แจงอย่างชัดเจน ไม่ ไม่ใช่ ถ้าไม่ถามก็ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ย ต้องบีบบังคับถามถึงจะพูดอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ไง เอฟ ซี อ่า แล้วบริหารถ้าเป็นอย่างนี้นะ บริหารไปสักพักก็เจ๊ง ถ้าเจ๊งแล้วทำไง เงินไม่มีทำไง บันเทิงอะสิงานนี้ เอ่อ คนที่เกษียณไปแล้วไม่ได้ตังค์อะทำไงอะ ตาย บอกตรงว่าตาย ต่อไปเนี่ย อ่า คน คนที่เกษียณเนี่ยจะเยอะขึ้น คนที่ทำงานส่งเนี่ยจะน้อยลง มันก็ไม่ balance กันอยู่แล้ว ตรงเนี้ยมันไม่ balance แน่ๆ แล้วมันก็ทำยังไงเงินก็หมด ใช่ไหม ออก ออกมากกว่าเข้าอ่ะ แต่ถ้าคุณไม่เอาเงิน เงินตรงเนี้ยไปบริหารจัดการไปลงทุน อ่า ให้ได้มากขึ้น อ่า อย่างน้อยต้อง เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ละปีต้องได้อ่ะ อ่า ตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีอะนะบอกตรงว่าไม่ดีแล้ว ก็อันไหนที่มันเน่าในก็ต้องเคลียร์ให้หมดนะครับ อันไหนที่มันสุ่มเสี่ยงก็เอาออกให้หมดนะครับ อย่าให้มันเห็น อย่าให้มัน อย่าให้มันเป็นแบบนี้ เพราะอะไรนะครับ อ่า เพราะมันจะเจ๊ง ตอนนี้ก็แย่อยู่แล้ว เรื่อง เรื่องหนี้สินของ ของประเทศเนี่ย มันเกี่ยวกับคนเลยนะ มันเกี่ยวกับไอ้ นะ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับประชาชนนะ พูดง่ายๆนะ เออ เกี่ยวกับประชาชน จะเกิดสงครามโลก ครั้งที่สามเหรอ อ่า ป้าจิ๊บนะครับ สวัสดีครับผม ก็มีโอกาสนะ นี่เป็นการคาดเดาเอา อืม เป็นการคาดเดาเอา เพราะว่าทองมันขึ้นเหลือเกิน อ่า คุณธัญลักษณ์นะครับ สวัสดีครับผม มีที่ไหนนะครับ ทองแปดพัน แปดหมื่นกว่า <laughs> อืม มีที่ไหนทองแปดหมื่นกว่า เอฟ ซี ไม่เคยมี ไม่เคยเห็นนะครับ อืม มันเป็นไปได้ยังไง ตรงนี้แหละ ก็ไม่อยากจะคิดหรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่เราก็ประมาทไม่ได้อะ บอกตรงนะ ประมาทไม่ได้งานนี้ อย่าประมาทแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าปีนี้เผาจริง เขาว่าอย่างนั้น เศรษฐกิจนะ อ่า เดี๋ยวเราจะดูที่มันจะเกิดอะไรขึ้น อืม ปีที่แล้วนี่เผาหลอกกันแล้วก็ เราก็ผ่านมาได้อย่างกระท่อนกระแท่นที่สุดนะ เอาจริงๆนะ ผ่านมาได้อย่างกระท่อนกระแท่นที่สุดเลย เออ กระท่อนกระแท่นอย่างเจียนไปเจียนอยู่กันนะ ว่าง่ายๆอ่ะ เออ สภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เออ เขาบอกปีนี้จะดี จะแย่ลงกว่านั้นอีก อุตายนะ คนก็จะตกงานกันมากยิ่งขึ้น อ่ะ คนตกงานกันมากยิ่งขึ้นมีผลกระทบยังไงนะครับ ก็สังคมไง อันตรายสิสังคมคราวนี้จะอยู่กันลำบาก เอ่อ จะมีการตกงานมากๆเนี่ย คนดีก็กลายเป็นคนชั่ว คนที่ไม่กล้าทำก็จะทำ ก็จะกล้าทำเพราะอะไร เพื่อปากท้อง เพื่อครอบครัว เอ่อ ก็จะหันไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง มันก็จะเป็นอันตรายกับคนที่เขา อ่า อยู่อย่างปกติ เนี่ย ตรงนี้อ่ะ เอฟ ซี อันตราย อืม รัฐบาลก็ไม่รู้จะ จะช่วยไปทางไหน อ่า เงินก็ไม่มี นะ แต่ก็ยังพยายามจะแจกเงินอยู่ดี ฮะ เอาง่ายๆแหละ แจก แจกมาเนี่ย เราก็ไม่ได้ว่านะ มันแจก แต่ว่ามันไม่ถูกทาง เออ แจกเงินเนี่ย มัน มันถูกต้องอยู่ แต่ว่ามันก็ อ่า มันใช่อยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ถูกทาง เออ การที่จะทำให้ถูกทางคุณต้องเป็น เอ่อ เป็นการตลาด ต้องทำการตลาด อืม ใช่ ตอนนี้ก็มีคนเอาเงินเอาทองไปขาย เออ ขาย เพราะมันได้ราคา เออ ตอนนี้นะ คุณเยาวลักษณ์นะครับ มีคนเอาไปเอาทองไปขาย เพราะตอนนี้อย่างน้อยๆก็ได้ อ่า แปดหมื่นแล้ว เอาง่ายๆ อย่างน้อยก็ได้เกือบเกือบแปดหมื่นอะไรอย่างเงี้ย นะ ตอนนี้เขามันแปดหมื่นกว่าแล้วนะ แปดหมื่นหนึ่งแล้ว แต่ถามว่า เก้าหมื่น มันมีโอกาสไหม มันมีอยู่แล้ว เก้าหมื่น เนี่ย แสนเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลแล้ว แต่ตอนนี้มันไม่ไกลเกินเอื้อมนะ แสนเนี่ย บาทละแสน เอฟ ซี <laughs> แอดจะบ้าตายนะครับ จะบ้าตาย มันเป็นไปได้ไง ซองทองบาทละแสน ฮะ มีปัญญาไหมถามหน่อย สองบาทก็สองแสน อุยตายแล้ว มันจะทำให้กดราคาของเงินเนี่ย ค่าของเงินเนี่ย มันจะ มันจะไม่มีราคาเลยนะ ค่าของเงินเนี่ย เออ มันทำให้ค่าของ ของเงินของเราเนี่ย จะแย่ อืม จะถึงแสนแน่นอนใช่ไหมป้าจิ๊บ ก็นั่นน่ะสิ ไอ้ก็กลัว กลัวจังเนี่ย คือมัน มันไม่ถูกต้องอะ นะ มันไม่ได้ค่อยๆขึ้นตาม ตามเศรษฐกิจ ตาม ไอ้ คิดเป็นตามเปอร์เซ็นต์น่ะนะ อ่า มัน มันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่แบบปกติไง เออ มันขึ้นทีละนิดทีละหน่อย อันนี้เรายังเข้าใจได้ถูกไหม อันนี้มันกระโดดเอากระโดดเอาอะ ยิ่งกว่าตั๊กแตนเลยนะกระโดดอะ <laughs> เออ โอ้ย ตายแล้ว มัน มันแสนเนี่ยแอดว่ามันก็ มันเดือนสองเดือนก็คงจะถึงแล้วมั้ง แอดว่านะ เออ คงไม่ไกลแล้วมันกระโดดมาเห็นไหมแป๊บเดียวเลย ขึ้นมาแปดหมื่นกว่า เออ ตอนแรกหกหมื่นกว่า เจ็ดหมื่น อ่า เจ็ดหมื่นอยู่แป๊บเดียวเอง นะ ขึ้นปุ๊บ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 มาเอา มาแปดหมื่นแล้ว ตายแล้ว ขอ คือเขาบอกว่าอย่าไปคิดเป็นวัน เขาพูดอย่างนี้ เออ เขาพูดอย่างนี้เลยนะ อย่าไปคิดเป็นวัน เขาบอกให้มันคิดเป็นชั่วโมง เขาพูดอย่างนี้ มันขึ้นเป็นชั่วโมงเลยนะ อุ้ยตายแล้ว เป็นหุ้นเลยนะเนี่ย เออ ขึ้นเป็นชั่วโมงเลย เออ ใครที่มีทองเก็บไว้เนี่ย โอ้โห โชคดีมาก เก็บไว้สิบ ยี่สิบบาท สามสิบบาทเนี่ย เอฟ ซี ตอนเนี้ย โปะอะไรก็ได้เลยอ่ะ พูด พูดตามหลักแล้ว โปะได้เลย เอาไปขายแล้วโปะ เอ่อ อะไรที่มันเป็นหนี้สิน เอาไปโปะไว้ได้เลย เพราะอะไร แอดว่ามันก็น่าจะพอเพียงนะ ที่จะเก็งกำไรได้ เออ มีสัก มีสักร้อยบาทเนี่ย สามารถโปะได้เลย ใช่ ก็นอนสะดุ้ง <laughs> เอ่อ สลึงนึงเนี่ย เอฟ ซี สลึงเนี่ย แอด แต่ก่อนแอดไม่ได้สนใจนะ ทองสลึงเนี่ย เพราะอะไรมันเล็ก เออ ไม่ ไม่ซื้อเลยล่ะ ซื้อทองสลึงเนี่ยไม่เคยซื้อ เพราะอะไร มันเล็ก เดี๋ยวมันจะขาด เส้นมันเท่าหนวดกุ้งเนี่ย มันเล็ก เออ ใส่ไม่ได้ละ มันรัดคอด้วยล่ะ มันไม่พอยาวไง มันรัดคอ แต่ปัจจุบันนี้ โอ้โห มันมีราคาแล้ว เอฟ ซี นะ โอ้โห มันมหาศาลมาก ไม่เคยคิดว่ามันจะแพง เออ เอาจริงๆนะ ใช่ ไอ้นู้นน่ะเยอะอยู่แล้วนะครับ ประเทศเขาเป็นประเทศรวยไง เออ ประเทศรวยคุณ เอ็มออนนะครับ สวัสดีครับผม นี่แหละเนาะ ก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากเนาะ เราคิดแต่ว่า เอ่อ ไม่มีมันก็ดีแล้วล่ะ ไม่มีทองมันก็ ถ้ามีก็เอาไปขาย แอดพูดได้เลย มีก็เอาไปขาย ไม่เหลือ ไม่เอาไว้ เอาไปขาย เออ เราไม่สามารถจะเก็บพวกนี้ได้อะ เอาจริงๆ มัน มันอันตราย บอกตรงว่ามันอันตรายกับเราด้วย เออ เราไปใส่อย่างนี้ก็ไม่ได้ ห้าสิบตังค์สลึงนึงก็ไม่ได้ ทั้งนั้นแหละนะครับ มัน เอ่อ ตอนนี้สลึงเนี่ยน่าจะ สองหมื่น กว่าเข้าไปแล้วเนี่ย มันแปด แปดหมื่นเนี่ย สอง ไอ้สลึงนึงเนี่ย อ่า สองหมื่น กว่าแน่นอนนะ ไม่ต้องไปคิดมากเลย ยิ่งเล็กยิ่งแพง ถูกไหม ยิ่งเล็กยิ่งแพง ตอนนี้สลึงนึงก็น่าจะ สองหมื่น กว่า อ่า สองหมื่น กว่าเท่ากับบาทหนึ่งสมัยก่อนเลยนะ <laughs> เออ บาทหนึ่งสมัยก่อนน่ะ เอาง่ายๆ เห็นไหม มีทองมีทองก็เอาไปให้หมด อ่า ชีวิตไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมาในลักษณะนี้นะ เอฟ ซี อ่า คุณสาวนะครับ สวัสดีครับผม ก็ว่ากันไปเนาะ เออ คุณส้มนะครับ อ่ะ ทักทายนะครับ เอฟ ซี ก็ยังให้กดไลค์แอดด้วยนะครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์แอดด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องเงินทองเงินเงินทองทองนะครับ เศรษฐกิจตอนนี้มัน มันปั่นป่วนมากเลย คือทองขึ้นแบบนี้มันทำให้ค่าเงิน จะว่าค่าตอนนี้นะค่าเงินของ ของ ของไทยเนี่ยแข็งนะ เออ ค่าเงินของไทยนี่แข็งมาก บอกตรงว่าแข็ง เออ แต่ว่าเจอทองแบบนี้ แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะไป ไปเปรียบเทียบกันยังไงได้ เออ ค่าเงินของไทยนี่แข็ง คือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยใช้แต่เงินไทย เออ เอาเงินไทยเป็น เป็นตัวตั้งอ่ะ คิดกันง่ายๆอ่ะ เออ ใช้เงินไทยเป็นตัวตั้งอะ เห็นไหม ก็มีเสถียรภาพเอาง่ายๆเลยว่า ไทย ไทยมีทองคำเนี่ย สองร้อย กว่าตันหรือเท่าไรเนี่ย จำไม่ได้แล้ว จำ อ่า จำตัวเลขไม่ได้ก็ขอโทษนะครับ คนไทยมี มีทองคำอยู่ใน อยู่ในท้องพระคลังเนี่ยนะครับ เป็น เป็นทุนของประเทศเนี่ย สองร้อย สองร้อย กว่า กว่าตัน สองร้อยสามสิบ กว่าหรือ สี่สิบ เนี่ยจำไม่ได้นะ อา ก็ไม่น้อยนะ เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนน่ะ มีทองคำมากที่สุด นั่นก็หมายความว่า เงินของเรานี่มีเสถียรภาพนะครับ แข็ง อ่า เขาเรียกว่ามีทุนสำรองของประเทศเยอะ ทองคำเนี่ย เรามีทองคำเนี่ย ถ้าเราไม่มี ไม่มีทองคำเลยเนี่ย เงินของประเทศนั้นจะไม่มีคุณค่าเลย เพราะคุณไม่มีอะไรที่จะมาค้ำประกันได้นอกจากทอง เออ ทองนี่เป็นทรัพย์สินที่ค้ำประกันได้ เออ ถ้าใครมีทองเยอะๆก็คุณมีเสถียรภาพกันแล้วกันนะช่วงเนี้ย <laughs> เอาจริงๆ มีเสถียรภาพในทางด้านการเงินน่ะ พูดง่ายๆ เออ ทำอะไรก็ดูดีไปหมด เอ่อ ไปไหนมาไหนเนี่ย ใครๆก็ว่าคุณเป็นพี่เป็นน้องอ่ะ อ่า เพราะว่าคุณมีทอง มี มีเงินมีทองใช่ไหม เออ เขาก็ว่าคุณเป็น เป็นพี่น้อง เออ ใช่ เยอะ เยอะนะครับ เยอะมาก ประเทศ ขนาดประเทศพม่ายังมีเท่าไหร่ล่ะ อ่า เท่าไหร่ล่ะ ห้าหก ตันหรือเท่าไหร่เนี่ย จำไม่ได้นะ เอ่อ ประเทศพม่าขนาดไม่ค่อยมีนะ เอ่อ ขนาดเป็นประเทศที่แย่ที่สุดนะ เขายังมีทองคำเลย อ่า คิดกันเป็นตันนะ ไม่ได้คิดกันธรรมดานะ <laughs> เขาเรียกว่าทุนสำรองของประเทศเนี่ย อันนี้สำคัญ เอ่อ ยิ่ง ยิ่งมีมากก็ยิ่งทำให้เสถียรภาพของประเทศนั้นดี เอ่อ แล้วก็มั่นใจได้ว่ามันสามารถเอาไปทำอะไรยังไงก็ได้ เอาไปเป็นการค้ำประกันเงินกู้นู่นนี่นั่นทำได้หมดแหละ ถ้ามีทองอ่ะ อืม